สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้พามาย่างเลาะโคกครับผม มาหาเห็ดครับพี่น้อง หาเห็ด หาหน่อไม้ หาผักอีรอกครับ เบิ่งต้นนี้ครับผม พุ้นนะครับ พุ้นครับ บักใหญ่เลยครับ นะครับ อึ๊บ พุ้นครับ ต้นใหญ่ๆ ครับ พุ้น สูงกว่าลูกชายผมอีกวะ พุ้นนะครับ พุ้น ไปพี่น้อง ย่างหาเบิ่งครับ หาของกินเบิ่ง มื้อนี้สิได้หยังแน่พี่น้อง
อันนี้ไม่ใช่นี่
ตัดครึ่ง
นี่พ่อ
ตัดครึ่งเลย
ใช่
ตัดยังอีกมั้ง ตาไว้ บ่ทันได้พ้อเห็ดดอกพี่น้อง พ้ออีรอกก่อนครับ จักสิออกบ่บุนี่ครับพี่น้อง เห็ดก็ได้ เห็นมันเอาๆ อากาศเอาๆ ครับ ฝนตกหลายมื้อแล้วนะครับ เลยว่าสิมาย่างเลาะหาเบิ่งพี่น้อง ไปย่างต่อครับผม <coughs> มันก็เซาออกโดนแล้วล่ะครับ แต่ว่าอยากลองเบิ่งครับว่ามันสิมีเห็ดออกบ่ เพราะว่ามันเคยออกอยู่แล้วนะพี่น้อง มันตกชุกๆ ว่าหันมันเซาออก เพราะว่าเขาก็บ่ได้เข้าโคกโดนแล้วล่ะ ก็เลยลองมาย่างหาเบิ่ง ถ้ามันสุกเนาะครับเนาะ พอได้ป่นพี่น้อง อากาศก็เอาๆ ครับผม อยู่ในโคก เอาๆ ฮ้อนๆ ครับ ซุ่มดีเด้ครับ ดินก็ได้ แต่ว่าบ่ทันได้เห็นเห็ดอยู่ครับ ยุงก็หลายๆ ครับพี่น้อง ครับ พ้อเห็ดไข่แล้ว พี่น้องครับ เห็นอยู่ไกลๆ เลยครับ เห็นบ่ครับ ขาวจูนพูนอยู่ครับ พี่น้อง ดอกจางงามเลยครับ เห็นบ่ครับ อุ้ย สวยงามพี่น้อง
บ่บอกไผเลย
เห็ดไข่ใหญ่ โอ้ย ว่าแล้วตัวพี่น้องมันสิลักออกเนาะครับเนาะ พุ้นครับ เห็นบ่พี่น้อง งามอีหลี อุ้ย ไปพี่น้อง เรียบร้อย เก็บใส่ตาแล้วครับ อุ้ย ออกอีหลี เห็นบ่ล่ะพี่น้อง คนบ่เข้าโคกโดน ออกอยู่โล่งๆ เลยครับ ย่างหาเบิ่งดีๆ นะลูก ตั้งเทเลออยู่พี่น้อง <laughs> พี่น้องมาพ้ออันนี้อีกแล้ว มันแม่นผักอีรอกบ่ล่ะพี่น้อง นี่ครับ แม่นบ่พี่น้อง ผมก็บ่ช่ำชองมาได้ครับ <laughs> ผักอีหยังล่ะพี่น้อง แม่นผักอีรอกบ่ บ่แม่นนะเนาะครับ บ่รู้คือกันว่าผักอิหยัง ผมบ่กล้าเอาครับ ว่าแม่นผักอีรอก บ่แม่นดอกว่าครับ บ่แม่นดอกเนาะพี่น้องเนาะ บ่กล้าเอา
หน่อกำลังออกเลย
งามเลยพี่น้อง สวยๆ เลย ไปตาม
อีกบ่ กำลังออกเลยเนี่ย ไผ่ป่าคือเกิดเป็นกลุ่มแท้ พ่ออีกหน่อหนึ่งน่ะ
สองหน่อ อะไรนี่
มาดิ
ทั้งโพ นี่ โอเคครับพี่น้อง โอ้ มันเป็นแมงตัวนี้
ตัดออก
อ่ะ สามหน่อแล้ว
ก็เห็ดแบบนี้
นี่บ่
บ่เห็นแล้ว
นี่ นี่ นี่พี่น้อง อู้ สองอันเลยพี่น้อง
พ่อบ่เห็นแต่เห็นแต่ไกลๆ เลยดิ สองหน่อ
กำลังเกิดเลยพี่น้อง นี่ครับ งามๆ ครับ เอา
งัดมาหากล่อง
สวยๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวต้มกับป่นก็แรงพอดี
เห็นบ่ครับ
นี่ครับ สวยๆ เลย เอา
มา อึ๊บ สวยๆ เลย
แก่แล้วมั้ง
เอา
สวยๆ เลยพี่น้อง หอม
หาต่อ
ทั้งที่
ไก่ไผมาเคลียร์นี่
ไก่ไม่จับ มันออกมั้งมัน
อ่ะ ดำๆ หน่อยห้าว
อืม
อ่ะ ค่ะ
ไป เบิดแล้วล่ะ ด้วยก่อน เบิดแล้วพี่น้อง ได้หลายหน่อเติบอยู่ครับ
แกงอยู่
จักหน่อ ได้ห้าหน่อ ได้หลายอยู่พี่น้อง ไปย่างหาเห็ดต่อครับผม ไป
ไป เดี๋ยวมา
นอนหน่อยๆนะพี่น้อง กำลังปรุงเลย โอ้ หนามไผ่พี่น้อง อันตราย อันตรายมาก
เอาเล็กๆก็จ้ะ
เสียง
เห็นบ่ครับ ยุงก็หลาย
โอเคพี่น้อง สวยๆเลย
โยนมา
ปึ๊บ
ครับ
นี่หน่อเดียวครับ
หน่อเดียวในต้นเลย
โดยเลือดเลย
ไม่เปียดเลย
หนามไผ่พี่น้อง
อันตราย เอาออกไปก่อน
ครับ
ยังน่ะ
สามเหลี่ยม พี่น้องเบิ่งอันนี้ครับ พี่น้องเคยกินบ่บุนี่พี่น้อง เขาเอิ้นบักสามเหลี่ยมครับ
กินสดๆได้บ่
กินได้
รสชาติไหนคะ บ่เคยกินแม่นึง
ผ่าแบบนี้
มันสุกได้บ่ล่ะ มันยุ่งหลาย
หมอว่าท่านได้แก่
เดี๋ยวมันสิแก่แล้วเนี่ย มันยังเหลือง
ท่านแก่ แล้วก็กินนี่มันพี่น้อง สมัยเด็กน้อย อันนี้มันบ่ทันได้แก่ คันแก่มันจะเป็นสีขาวครับ จิ้มนวลขึ้นมานี่ ครับ ถ้ามันแก่มันจะเป็นสีขาวๆ
มันเป็นรสชาติไหนพ่อ
มันดี อันนี้กินบ่ทันได้ครับ มันบ่ทันได้แก่ สมัยเป็นเด็กน้อยมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ กินแซ่บครับ อันนี้บ่ทันได้แก่ครับ คันแก่เฮาผ่าออกมันจะเป็นสีขาว เขาเอิ้นบักสามเหลี่ยม รูปก็ยังหน้าคนเห็นบ่ครับ ตา ปาก <laughs> มันบ่ทันแก่ครับ กินบ่ทันได้ รอมันแก่พุ้นล่ะพี่น้อง
นี่ได้ต้นมันน่ะ
นี่ต้นมัน
ต้นมัน
ไป
อ่ะ
อันยังต่อครับผม
ไม่มา นี่ไป ไหนอ่ะ มันไก่หอนหนทางเลยเนี่ย
โอ้ฮ้อนครับพี่น้องอากาศ หมากวันเขาเอิ้นหมากสามเหลี่ยมครับพี่น้อง กะที่ฮู้จักอยู่แล้วเนาะครับเนาะผู้ใดฮู้จักกะอาจจะเคยกินเนาะพี่น้องเนาะ มันๆครับผ่าออกแล้วก็
มันรสชาติอะไรอ่ะ
จิ้มตรงกลาง รสชาติมันก็มันๆล่ะครับ คือยังหมกบกเนี่ย
อ๋อ น่าอร่อย
หมากไม้ก็หลายอยู่เด้อพี่น้องนำป่าแต่ว่า อันใดกินได้กินบ่ได้ก็ ถามผู้เฒ่าผู้แก่เด้อครับเด้อเข้าโคกเข้าป่า กินซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้หรอกครับ อาจจะเสียชีวิตได้ <laughs> อันตรายครับพี่น้อง
งามนะครับ
นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นผลไม้อีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะนี่ครับ
อ๋อ
มีน้ำปลาครับ
ยังอ่ะ
หลายหลายครับพี่น้อง
ถ้าเห็นอยู่เด้
นี่ครับ
เต็มอยู่น่ะ
งามงามครับพี่น้อง
เป็นอย่างนี้เนี่ย
นี่ครับ บ่รู้ว่าหมากอีหยังดอกพี่น้องมันกินบ่ได้ดอกครับ
ฮะ
ไปมาให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่ามันงาม
โอ้อาจจะกินได้
กินบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
มันงาม
นะครับ
ว่ามันกินได้
กินบ่ได้ คันว่าตกอีกจัก 2-3 มื้อน่าสิออกอะครับกบเบ็ดไอ้เห็ดครับ เพราะว่าดิน เห็ดเบี้ยเริ่มออกละ เห็ดไข่ก็เอาได้ดอกหนึงแล้วครับคิดว่าน่าสิออก มันบ่ตกอีกจัก 2-3 มื้อออกแท้ครับเห็ด โอเคครับผมพี่น้อง มาสรุปผลงานบ้างนะครับ ได้อย่างแน่มื้อนี้โอ้ได้อย่างแน่นอ
เฮ็ดถึกทับแล้ว
โอ้ยทับเห็ดแล้ว แตกบ่
แตกบ่
บ่แตก
<laughs>
นี่ ได้เห็ดไข่ดอกหนึ่ง
หอมบ่
แล้วก็ เอากี่ลอก
หอมเหรอวะ
นอใหญ่นอหนึ่งครับแล้วก็ นอใหม่ ไปกินกับป่นมื้อแลงพอดีแหละครับพี่น้อง ป่นปลาใส่เห็ดไข่ครับใส่เห็ดไข่จากดอกหนึ่งก็สิหอมดีเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมพี่น้องมื้อนี้ พาเข้าป่าครับผมหาของป่าหาเห็ดหาหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้บ่หลายหรอกครับ ได้พอได้กินเนาะครับเนาะ เห็ดไข่ได้ดอกนี้ก็สิไปป่นใส่ปลาคอ หน่อไม้ก็สิไปต้มกินกับป่นมื้อแลงพี่น้อง โอเคครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้คือเก่าแล้วครับบรรจง Family พาพี่น้องมาเลาะป่าครับผม หาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ จังไดก็ฝากไว้คือเก่าเนาะพี่น้อง มักกะไลค์ให้แน่ถูกใจกะแชร์ให้นำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ที่สำคัญเนาะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามครับผมกดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้บรรจง Family ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้คลิปหน้า มีหยังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกอะ กดติดตามไว้พี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม.